สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 13 เดือน 11 ปี 64 นะครับ เป็นวันเสาร์แต่ว่าเราจะนำการบ้านหุ้นหลังตลาดปิดวันศุกร์มาทำกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็ร่วมทำการบ้านเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหา ในวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดบวกไป 1.5 จุดครับ น้อยมากบวกน้อยมากครับ ได้แท่งแดงมาด้วย แต่ถึงอย่างนั้นครับในเซตตรงนี้คือยังวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมโดยยังอยู่ในลักษณะของรอบของการดีดตัวขึ้น แต่คงดีดไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะว่ามีแนวต้านในส่วนของ trend line ของสามเหลี่ยมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตีคร่าวๆให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตนะครับ ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้น ตรงปลายเราจะเห็นว่ามันแคบมันจะค่อนข้างแคบ โดย เราคาดว่า มันจะแคบอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งนะครับ จนมันเบรกสามเหลี่ยมได้ไม่ว่าจะเบรกขึ้นไปทางบนหรือทางล่างนะ แต่ตอนนี้มัน อยู่ในรอบของการ พยายามจะไปแตะข้างบนอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่า upside ไม่ได้เยอะมาก หุ้นที่สแกนได้ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้ง ที่สแกนได้หลังตลาดปิดนะครับ แล้วก็ระหว่างวัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีตัวไหนบ้าง มาดูตัวแรกกันเลยใน Time Frame Day ทั้งหมดนะครับ ตัวแรกครับ CCET ในหุ้นทุกตัวก็อย่าลืมไปส่องงบการเงินนะครับกันด้วยนะครับว่าออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ ตัวที่วิ่งขึ้นไปก่อนอย่างเงี้ยงบมันก็น่าจะรู้กันก่อนแล้วนะครับ น่าจะรู้กันก่อนที่จะประกาศละใน ส่วนของที่เขาเรียกว่าวงในนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ราคาก็มาเรียบร้อยนะครับ CCET นี่ก็คือ ขึ้นมาตั้งแต่วัน ที่ 11 แล้วนะครับ วันพฤหัส แต่ว่าในพฤหัสเราไม่ได้เข้าเพราะว่าเรามองว่ายังใกล้แนวต้าน แนวต้านตรงนี้คือ 2.98 หรือ 3 บาทถ้วนนะครับ 2.98 ตัวแถวนี้นะ แต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขายืนตรงนี้ได้สำหรับ CCET นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็น่าสนใจตามไป นะครับ โดยถ้าผิดพลาดยังไงก็คัดที่ 2.98 นี่แหละผมว่านะ ก็ตามไปได้ โดยแนวต้านถัดไปนะครับ แนวต้านถัดไป มีอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีอยู่ 3 ขั้นบันไดอยู่เหมือนกันนะครับ เอาได้ สักหนึ่งแนวต้านก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ 3.90 ครับไกลสุดเลย แล้วก็ 3.78 แล้วก็ 3.58 ครับ ไปได้สัก 3.58 ก็โอเคแล้วในมุมมองของทางผมนะ ถือว่าเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ CCET volume เข้าด้วยนะ volume เข้าดีมา 2 วันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีต่อเนื่องในวันจันทร์หรือไม่ครับทรงตั้ง เขาเรียกว่าตั้งตรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ข้างหน้าค่อนข้างน่าสนใจแล้วค่อนข้างเด่นเลยทีเดียว volume วันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ 101 ล้านหุ้นนะครับประมาณ100 ล้านหุ้นหุ้นละ3บาทก็300 ล้านบาทเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวอลลุ่มที่สูง กว่าปกติในรอบหลายๆวันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ลองไปทำการบ้านเพิ่มเติม นะครับ มาดูตัวถัดไป BEC ครับตัวนี้ก็เหมือนงบออกไปแล้วนะผมไปนั่งดูอยู่นะ ทำการบ้านต่อนะสำหรับตัว BEC BEC เดี๋ยวผมขยายตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นกันแล้วเนาะ BEC นะครับตัวนี้ที่เรากล่าวถึง ตัว BEC ครับยังคงเป็นทรงแนวโน้มขาขึ้นอยู่แม้ว่าในแต่ละแท่งจะไม่ได้ขึ้นกระชากแรงมากนะครับแต่ว่ายังค่อยๆเรียงตัวไป แล้วในระหว่างวันมักจะมีไส้เทียนด้านบนนั่นก็คือ การขายทำกำไรระหว่างวันนะครับแต่ไม่ได้ขายแบบเททิ้งสัตว์ทิ้งเททิ้งทีเดียวไม่เสียทรงมันกันเถอะนะครับมันก็จะมองว่าค่อยๆไต่ตรงนี้ไป นะครับค่อยๆไต่ไปโดยมีแนวต้านนะครับอยู่ที่ 14.6 ครับใช้แนวต้านตรงนี้ไปเลยแนวต้านเดียวนะครับเพราะอีกอันนึงตรงนี้อยู่ 14.4 ซึ่งมันไม่ค่อยต่างกันมากหนาด้วยนะครับ 14.6 ตรงนี้วอลลุ่มหนาในรอบก่อนนะครับ แล้วก็ย่อลงมาจนถึง 11.8 ครับ ซึ่งเป็นจุด stop loss เดิมที่เราใช้ แต่ถึงอย่างนี้นะครับควรยก stop loss ขึ้นไปเป็น 12.4 ครับ แถวจุด golden cross ตรงนี้นะครับ ถ้าดู 12.4 อาจจะต้องยอมไปก่อน ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับว่า จะเรียงตัวไปทางข้างบนนี้ได้ ไกลถึงแนวต้านเดิมหรือไม่นะครับแต่ทนดูแล้วหุ้นมันจะค่อยๆไปนะครับมันจะไม่ได้ไปทีเดียว ก็ BEC ครับลองไปทำการบ้านต่อกันเพิ่มเติมนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ BLA เรา ต้องชี้แจงให้ทาง ผู้ที่รับชมรายการของเราใหม่ๆให้ทราบนะเราก็จะเลือกเฉพาะสไตล์ที่เราถนัดนะเดี๋ยวจะหาว่าเอาเฉพาะตัวที่เขียวๆมาพูดอะไรเงี้ย ตัวติดลบมาพูดบ้างสิอะไรเงี้ยหมายถึงว่าขาลง เราไม่ได้ถนัดเทรดหุ้นขาลงแบบว่ายังเป็นโมเมนตัมเชิงลบอยู่นะครับอันนั้น ใครหลายท่านอาจจะถนัดนะครับแต่บางทีเราก็มีการบ้านในโมเมนตัมเชิงลบมาให้เผื่อที่จะท่านที่ถืออยู่เนี่ยจะได้เอาไปวางแผนต่อว่าจะขายดีไหมอะไรเงี้ยนะ แต่ที่เราถนัดจริงๆเราก็จะถนัดหุ้นที่เพิ่งเกิด Golden Cross ใหม่ๆนะครับหรือว่าเราเรียกว่าหุ้นต้นน้ำนะครับ ก็นั่นเหมือนว่าเพิ่งผ่านจุดเปลี่ยนเทรนมาใหม่ๆนั่นเองนะ มาดูตัว BLA นะครับ BLA ส่วนใหญ่ทรงมันก็จะอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นการบ้านของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าถนัดใครถนัดมันเพราะว่าในบางท่านอาจจะลงทุนต่างจากนี้ไปแล้วก็มีสไตล์ที่ต่างจากนี้ไปนะครับมันก็คงจะมีได้หลายแนวทางที่ จะสามารถทำกำไรได้นะครับแต่ ก็อย่างว่าแหละแต่ละคนก็จะถนัดที่ต่างกันเนาะ ตัว BLA นะครับ BLA เป็นการบ้านของ EP ที่แล้วด้วยซ้ำ EP ที่แล้วเนี่ยได้แท่งนี้มานะครับ กำลังไปต่อ วอลุ่มดีทีเดียวนะครับ4ล้านหุ้นนะครับ ก็โอเคในตรงนี้แนวต้าน 32.5 ครับจุด stop loss 28 นะครับ เรายังไม่กล้ายก stop loss ตามไปที่ 29.5 นะครับเดี๋ยวถ้า วันจันทร์ขึ้นอีกสักแท่งนะครับเรายก stop loss ตามไปขอมันขึ้นเถอะนะครับตรงนี้ ลองแผนนี้ดูครับสำหรับ BLA นะครับ แนวต้าน 32.5 แล้วก็ใช้จุด stop loss 28 ถ้วน ตัวถัดไปครับ OSP ตัว OSP นี่ก็เป็นการสแกนเจอ ระหว่างวันนะครับ เรามาดูแนวต้านกันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนดูแนวต้านเดี๋ยวจะพิมพ์ตัวใหญ่ๆให้ OSP นะครับ ที่จริงตรงนี้ก็เห็นนะถ้าเราใช้ความคมชัดของวิดีโอเป็น 720p อาจจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันเขียนว่า OSP นะครับ แต่ถ้าความคมชัดของเราไม่ถึงมันจะไม่เห็นนะครับ โอเคแต่ผมก็ขยายอันนี้ให้ดูแล้วตัวหนังสือให้ดูแล้วครับ ตัว OSP นะครับสัญญาณมาตั้งแต่ วันที่ 11 เลยด้วยซ้ำนะครับ นะก็น่าสนใจดีนะครับแต่ว่าในวันที่ 21 ยังมีแนวต้านอยู่ที่ 34.5 นะครับแนวต้านเล็กๆตรงนี้นะครับเราเลยยังไม่ได้สนใจที่จะเข้าไปลงทุนนะครับแต่ว่า ใน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวสำหรับ OSP นะครับ แนวต้านนะครับมีอยู่2แนวนั่นก็คือ 36 แล้วก็ 37 ครับมีอยู่2แนวติดๆกันเลยสำหรับ OSP จุด stop loss นะครับจุด stop loss เดิมควรใช้ 32 ครับแต่ผมว่ายกมาได้ละยกตามมาได้ละ นะครับก็ยกตามมาได้แถวแถว 33.25 ครับแถวแถวจุด Golden Cross ตรงนี้ก็ โอเคนะถ้าหลุดจุดนี้ค่อยยอมนะถ้าไม่หลุดอย่าเพิ่งยอม ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแอบเก็บไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับลองดูว่า เขาจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ว่าทรงตรงนี้เหมือน ดูเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะหลังจากที่เขาเป็นโมเมนตัมเชิงลบมาค่อนข้างนานหลายวันพอสมควรนะครับเอาจริงๆอ่ะถ้ามี dead cross ก็ตั้งแต่ วันที่1เดือน9นู่นเลยครับ ผ่านมาก็เป็นเดือนๆเหมือนกันเกือบเดือนครึ่งเลยทีเดียวกว่าจะเกิดสัญญาณ buy อีกทีหนึ่งสำหรับตัว OSP ครับก็ไปทำการบ้านกันต่อนะครับส่องงบกันด้วยงบ Q3 ออกแล้วหรือยังอะไรเงี้ยเหมือนจะออกแล้วนะครับมาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปโอ้อันนี้ ก็สวยเหมือนกันนะครับเซเป้ ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ แล้วก็ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเรายังหาจังหวะเข้าไม่ได้นะ เราจะเข้าปลายแท่งก็ยังไงอยากได้เข้ากลางแท่งมันไม่ยอมย่อลงมาให้นะครับ โอ้เซเป้ใช่ไหมเซเป้ นี่ครับค่อยๆไปนะครับวันนี้ก็มันหยุดครับมีเวลาเยอะครับวันเสาร์เนี่ยครับตัวเซเป้มีแนวต้านนะฮะแนวต้าน อยู่ที่ ตรงจุดนี้ก่อนเลยจุดบนสุดแนวต้านแข็งด้วยนะครับ29ครับมอง29ไปเลยครับไม่มีจุดอื่นแล้ว นะครับว่าเป็นแนวต้านที่หนาด้วย2แท่งนี้ตัวนี้ถ้าทุบเนี่ยทุบยาวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับทุบยาวมันก็ ถือถ้ายังเก่งอ่ะรันได้สักแท่ง2แท่งพอแล้วผมว่านะถ้ามันไปนะ มันจะยาวครับ ไปก็ไปยาวอ่ะทุบก็ทุบยาวเหมือนกันสำหรับตัวเซเป้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่รันเพลินเท่าไหร่นะครับเพลินไม่ได้พูดง่ายๆนะ จุดเบรกเดิมครับเบรกแนวต้านเล็กๆตรงนี้ขึ้นมาคือ 25.75 แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นจุด stop loss ไปได้เลยนะครับเพราะ จุดที่ต่ำกว่านั้นนะจุดฐานของเขาเนี่ยเขาอยู่ที่ 24.8.7 ครับประมาณ 24.7 ซึ่งมันคิดว่ามันลึกไปแล้ว ตัวนี้ถ้าหลุด 25.75 ผมว่าเอามาตั้งหลักก่อนละกันสำหรับเซเป้ครับแนวต้าน 29 มาดูตัวถัดไปครับ SNNP นะครับ C S C อะไรนะ หุ้นใหม่นะสีนานาพรนึกชื่อไม่ออกนะครับโอเค ตัวสีนานาพรมา Marketing นะครับ Public Company สวยทีเดียวนะครับสวยทีเดียว ในจุดที่เขาเกิด Golden Cross จริงๆอ่ะเกิดวันที่10นะครับวันที่10พฤษภาคมแต่ว่า มันมีจุดอยู่จุดหนึ่งคือจุดแนวต้านนี้คือ 11.4 แถวเนี้ยนะครับ เราจึงไม่อยากจะเข้าแถวตรงนี้เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่ผ่านแนวต้านแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา มันก็เฉลยออกมาแล้วนะครับว่า ก็สามารถผ่านแนวต้านมาได้แล้วก็ยืนได้ดีนะครับ volume trade ตรงนี้14ล้านหุ้นนะครับ จากเดิมเคยเทรดกันอยู่ประมาณ3ล้านหุ้น6ล้านหุ้นแต่วันนี้14ล้านหุ้น แนวต้านนะครับถ้าแนวไกลสุดแนวบนคือ13ถ้วนจำเลขกลมๆไว้เลยก็ได้ครับตรงนี้ ผมว่าก็เลขก็โอเคอยู่ นะครับ แล้วจุด stop loss เราคงไม่กล้าใช้ 11.4 หรอกมันแคบไปนะ เดี๋ยวมันจะกิน stop loss ง่าย จุด stop loss ที่แนะนำคือแนะนำไว้จุดที่ เป็นจุด Golden Cross นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนนั่นก็คือ 10.72 ถ้าหลุด 10.72 ผมว่ามันจะหักลงมาแล้วเทรนมันจะเสียละ นะครับ ฐานเดิมนะฐานเดิมฐานดีด ซึ่งเราซื้อไม่ได้แน่นอน ตัว ดีดอยู่แถว9บาท90 สตางค์นะครับ ซึ่ง เป็นไปได้ยากที่จะซื้อได้ราคานั้น จนกว่าเราจะมีสัญญาณ buy นะครับ ก็ลองดูครับ upside ก็ยังพอมีอยู่บ้างแม้ว่า จุดที่ซื้อตรงนี้จะไม่ได้ซื้อต้นเทรนทัทีเดียวว่าจุดต้นเทรนจริงๆอ่ะคือวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10อ่ะก็ลองดูสำหรับตัว SNNP นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ให้ ศรีนานาพร โอเค เห็นนะครับ ชัดเจน มาดูตัวต่อไปครับ TCC เอ๊ะตัวนี้เหมือนจะ ceiling ไปเลยนะถ้ามันสุกนะครับ ceiling ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว TCC ก็ไปอีกตัวนึงอีกหนึ่งตัวที่เราได้เก็บไปเมื่อวันศุกร์นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ได้เก็บไปราคาไม่ได้ต้นแท่งนะไม่ได้ต้นทางให้เดียวเราเก็บไปรู้สึกว่าจะประมาณสัก 1.4 1.41 แถวนี้แหละนะฮะ สำหรับตัว TCC เดี๋ยวผมขอพิมพ์ตัวใหญ่ๆให้หน่อยนึง นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันที่วันจันทร์จะเปิดแล้วโดดไปเลยนะเปิดโดดอะทำให้มันเล่นยากนะ เดี๋ยวรอดูหน้างานกันอีกทีแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ได้มีหุ้นอยู่แล้วนะครับ จะตามไปก็คง ลำบากใจที่จะตามอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าใครมีหุ้นอยู่ก็วางใจได้เลยนะครับ น่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวใน วันจันทร์ว่าจะเปิดโดดหรือไม่นะครับสำหรับตัว TCC เนี่ยเราเก็บไปประมาณ 1.40 นะครับ ไม่ได้เก็บต้นทางแค่ทีเดียวนะครับ volume เข้าดีมากเลย เข้า 460 ล้านหุ้นนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมา มูลค่ากันหลายร้อยล้านบาทเหมือนกันในตรงนี้นะครับ จุดแนวต้าน 1.84 ครับ มองกันอย่างนั้นเลย ถ้าได้อีกสัก ceiling หนึ่งถึงไหมเนี่ย ceiling วันจันทร์นี้ก็ ยังไม่ถึงเนาะนะครับ ลองไปคำนวณดู แต่ไม่ถึงก็ใกล้แล้ว ถ้าวันจันทร์เปิดมาอีกหนึ่ง ceiling เนี่ยผม เริ่มมีความคิดว่าพิจารณาแล้วว่า จะขายดีไหมเพราะว่ามันคง upside มันคงไม่มากแล้วนะ ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะทำ new high อะไร ของราคาได้นะครับ หรืออะไรอย่างนั้น ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ได้เสียใจเลยราคา เก็บมา 1.40 เนี่ยถ้าจะขายได้ 1.6 ขึ้นไปหรืออะไรเงี้ย ผมว่าเพียงพอพอใจแล้ว นะครับ จุดฐานนะครับ ฐานเดิมมาจาก 1.10 ครับ ซึ่ง ก็คงไม่ได้ใช้จุดนี้เป็นจุด stop loss เพราะว่า รับมา 1.40 มา stop loss 1.10 เนี่ยมันไม่ได้นะครับมันลึกไปครับจุดเปลี่ยนเทรนนะครับ 1.22 นะครับความจริงการซื้อหุ้นตัวนี้ซื้อ 1.2 กว่าๆหลังจากที่เขาหรือเขาเด้งคอเนี่ยจะสวยมากแต่อาจจะซื้อไม่ทันนะ ในตรงนี้ ถ้าเป็นราคาทุนเดียวกับผมผมจะใช้กลางแท่งนะครับนั่นก็คือเหมือนเป็นราคาเฉลี่ย ของวันนั้นนะฮะตัวนี้ถ้าหลุด 1.33 ผมว่าจะคัดทิ้งนะแต่ผมคงไม่ใช้ stop loss 1.10 แล้วก็ 1.22 นะเพราะว่ามันลึกไปนะ ลองยอมแค่ 1.33 แล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ 1.84 ครับ TTC สวยเรียวตั้งลำนะครับ ceiling เลยตัวนี้อย่าให้เขาไปนะเขาไปไกลเลยนะ แต่สังเกตจากรอบก่อนนะ ไปไม่ฟังใครเลยนะครับรอบก่อนนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณ ช่วงประมาณวันที่2เดือน9นะครับ ก็หรือประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะ มาดูตัวอีกตัวการบ้านของเราอีก1ตัวแล้วกันนะครับ อีก1ตัวทรงแบบนี้เลย TPI เอ้ยขออภัยครับ TIPH คุยไปคุยมาเริ่มมึนนะ TPIH นะครับ ตัวทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งนะครับตัวปลาย กราฟของเขาเนี่ยมีสัญญาณของ Golden Cross นะครับ เดี๋ยวไปส่องงบการเงินดูแล้วกันว่าพอจะหนุนให้ไปได้ต่อหรือไม่นะครับแท่งเนี้ย ราคาน่าเข้าอยู่เหมือนกัน เทรดกันประมาณ4ล้านหุ้นครับไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ไม่ถึงขั้นเงียบเหงานะครับแต่ก็ไม่ได้ เยอะเหมือน TTC ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นี่วอลลุ่มเข้ากันกระจายกระจุยกระจายตัวนี้ก็ ค่อยๆมาค่อย มาแบบ ไม่เด่นมากนะมาแบบไม่เด่นแต่มานะอะไรเงี้ย จุดนี้เป็นจุด buy signal นะครับมีแนวต้านอยู่ที่45ปัจจุบันนี้ 42.75 upside ก็ยังมีอยู่นะ มันก็มีอยู่ประมาณสัก3บาทเห็นจะได้นะ 2-3 บาท ครับถ้าเอาแนวต้านบน46กว่าก็อาจจะมี upside อยู่ประมาณ3บาทกว่านะครับเกือบ4บาท นะครับ4บาทเลยล่ะนะครับเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้เราก็ขอจบรอบที่สักหนึ่งแนวต้านตรงนี้ก็พอละคงไม่อยากจะรันไกลมาก นะครับสำหรับตัวนี้จุด เปลี่ยนเทรนนะครับ จุด Golden Cross เนี่ยอยู่ที่41ถ้วน จุดฐานนะฐานเดิมดีดมาที่ราคาแถวๆซึ่งไปดีดมาตรงนี้มา2รอบแล้วด้วยคือ 39.75 หรือ 40 นี่แหละนะฮะ เพราะนั้นก็ใช้ฐานเดิมตรงนี้เป็นจุด stop loss ไปก่อนเนาะประมาณ 40 นะครับสำหรับ TPI TIPH นะครับ ก็ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นทรงหุ้นกลับตัวใหม่หุ้นต้นน้ำ นะครับ ถ้ามันหลุดแนวรับทำโลใหม่อะไรไงก็ต้องยอมไปก่อนนะบางคนไม่ยอมไง คือ อาจจะ ทำให้ท่านแบบว่า พอไม่ได้คัดไปตามเทคนิค แผนมันจะเสียหมดเลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีแผนอย่างเงี้ยมันไปตามคาดมันเป็นไปได้อยู่แล้วในตลาดหุ้นมันเอาแล้วแน่นอนอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าเรามีแผนครอบมันไว้นะครับ มีแผน save ความเสี่ยงของมันไว้อะไรเงี้ยมันก็จะดีนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหุ้นในลักษณะเช่นนี้เราหาใหม่ได้เรื่อยๆในทุกวันนะตัวไหนที่ทำกำไรให้เราได้เราก็ ลองไป take profit ดูตัวไหนทำไม่ได้เราก็ลองคัดตั้งหลักดูก่อนนะเพราะว่าเราจำกัดความเสี่ยงไว้แล้วนะครับในตรงนี้ ก็ครบในทุกตัวนะครับที่ เราทำการบ้านในวันนี้นะครับแล้วก็ในวันจันทร์ เราก็จะมีสแกนนะครับระหว่างวันมาด้วยแล้วก็ หลังตลาดปิดก็จะมาทำคลิป การบ้านกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ร่วมทำการบ้านอย่างนี้ในทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ